ในการใช้งานของ Photoshop เราสามารถสร้างแอนิเมชันได้อย่างง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วเป็นความสามารถไม่ใช่ของใหม่นะครับ มีมาหลายเวอร์ชันแล้วล่ะ นะครับ ตั้งแต่เรามีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง Layer Comps นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็เลยสร้าง Object ขึ้นมาเนี่ยเป็นสีต่างๆนะครับ ผมสร้างจากเป็นคำสั่ง Object นะครับ สร้าง Object ไว้ก็แยกเป็น Layer ก็แบ่งออกมาเป็นตามนี้ ผมไปใช้คำสั่งที่ Layer Composition นะครับ อยู่ที่ใน Windows นะครับ แล้วก็เราเลือกที่ Layer Composition นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดนะครับ สมมุติว่าภาพนี้ผมเริ่มต้นว่าให้เป็น Start นะครับ ก็คลิกแล้วก็สร้างชื่อว่าเป็น Start จะเห็นได้ว่ามันมีปุ่มคำว่า visibility นะครับ มีคำว่า position นะครับ อันนี้ผมล็อกไว้ นั่นหมายความว่าผมสามารถที่จะกำหนดให้มันปรากฏแบบนี้ได้ เมื่อผมกดคำว่า start นะครับ ในการที่สร้าง layer comp ที่ขึ้นมา หลังจากนั้นถ้าเกิดผมมีการ move ตัวหนังสือนะฮะมาไว้ตรงกลาง นะฮะ ผมต้องการที่จะ move ไอตัวอย่างอื่นด้วยนะครับ โดยที่ผมไม่ได้ไปสร้างวัตถุอื่นนะครับ ใช้จาก layer เดิมนี่แหละครับ แล้วก็ move วัตถุไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ใช้กำหนดของการทำ layer comp ใหม่ นะครับ เราสร้าง layer comp ใหม่ว่าอันนี้ผมอาอาจจะตั้งชื่อว่าเป็น middle นะครับ ก็สร้างเป็น middle เสร็จแล้วก็กดโอเคไป จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดผมกลับไปที่การเลือกตำแหน่งนะครับ เลยที่ผมอีกอันหนึ่งผมย้ายตัวชื่อหนังสือไว้ไว้ขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็ขยับสีต่างๆนะครับ ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ได้มีการ duplicate layer หรืออะไรเลยนะฮะ เป็นการแค่ move object ใน layer เท่านั้นนะครับ แล้วเราใช้คำสั่งที่ layer composition นะครับกำหนดอีกนะครับ ว่าอันนี้ผมเป็น finish นะครับ สมมุติว่าที่ผมได้เป็น เรียบร้อยแล้วกดนะฮะ จะเห็นว่าเรามีอยู่ สาม อัน หนึ่งนะครับ start อันที่ สอง คือ middle อันที่ สาม คือ finish นะครับ โดยที่ layer ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลย ผมใช้ยืมคำสั่งแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ย เราไปดูการสร้าง animation นะครับ ก็คลิก create animation ก็จะมีเฟรมแรกขึ้นมานะครับ เฟรมแรกขึ้นมาเนี่ย ผมบอกว่าผมจะเพิ่มเฟรมต่อไปเนี่ย ความสามารถมันคือเราสามารถ drag นะครับ คือการแยกเอ่อ move ของ object ต่างๆ ตามใจเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรที่ layer layer อีกแล้วนะครับ เรามา move ตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็สร้างเฟรมที่ สอง อันนี้มันเกิดจากการ move นะครับ เรากลับไปดูอันแรกนะฮะ อันที่สอง แล้วก็ move อย่างนี้ อันที่สามเราก็สร้างเฟรมใหม่ แล้วก็ move ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องมา เป็นแอนิเมชันอย่างอื่นละนะครับ ดึงได้ง่ายอยากให้ยังไงก็ได้ ดังนั้นวิธีการทำแอนิเมชันแบบนี้ ง่ายมากนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไป duplicate layer เพื่อให้ layer มันเปลี่ยนตำแหน่งได้ไม่ต้องนะครับ เรามาใช้ที่ layer มันเองนี่แหละนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้ อันนี้ผมใช้เป็น create object นะครับผมหรือจะให้เป็นตัวในส่วนของที่เป็น smart object ก็ได้นะครับ มันทำได้เหมือนกัน แล้วผมก็เอามาใช้ตรงของมาคลิกด้วยตรงกลางเนี่ยก็จะคลิกด้วยการเป็นใช้ layer composition นะครับ ก็จะปรับไปนะครับ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ขยับไปเรื่อยๆ จนที่เราอยากจะได้ยังไงก็สามารถจินตนาการได้นะครับ อันนี้ที่ผมทำให้ดูง่ายๆ คลิกต่อไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเฟรมอันต่อมานะฮะเฟรมสร้างเฟรมเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากจะทำเฟรมอื่น เราขยับไปนะครับ ขยับนิดๆหน่อยๆ แล้วก็move ไปอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะสุดท้ายเนี่ยเราจะปิดด้วยเฟรมของการที่เป็น layer comp ตัวสุดท้ายคือ finish เราก็จะจบแล้วนะครับว่าอันเนี้ยเราสามารถได้แบบนี้หลังจากนั้นเรามาลองดูนะครับว่าเราสามารถ play ให้มันวิ่ง play ได้นะครับ อันนี้คือง่ายๆเลยนะครับ เป็น basic พื้นฐานที่อยากให้หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะมาใช้งานนะครับ อย่าคิดว่ามันยากแล้วก็พยายามที่จะศึกษาในการใช้งาน tools ใหม่ๆนะครับอย่าไปคิดว่ามันต้องทำแบบเดิมเสมอ